จุดยืนของก้าวไกลสลายขั้วไม่ได้ถูกไหม
คืออย่างนี้มันไม่ใช่คำว่าสลายขั้ว
คือมันต้องชัดเจนว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องรอรับผลประมาณนั้นเลยใช่ไหมของก้าวไกลอ่ะ
คือขั้วของเราคืออย่างนี้ประชาชนยืนอยู่ตรงนี้ครับพี่ยุทธ
อืม
คุณจะมาสลายขั้วอะไรก็ประชาชนยืนอยู่ตรงนี้ ผมพูดเสมอว่าผมไม่ได้ชวนให้เพื่อไทยกลับมาเจอกับก้าวไกลนะกลับมาคืนดีกับก้าวไกลนะ
อืมอืม อืม
ผมกำลังชวนให้เพื่อไทยกลับมาคืนดีกับประชาชน
อืม
กลับมายืนเคียงข้างประชาชนประชาชนยืนรอคุณอยู่ตรงนี้
อืม อืม
โบกมือหย่อยๆรอคุณกลับมาอยู่ตรงนี้
อืม
ไม่ได้สลายขั้วแต่กลับมายืนอยู่ในขั้วของประชาชน แล้วมันไปได้เชื่อผมเถอะ
พูด อืม
แรงกดดันแรงสนับสนุนจากประชาชนที่มีต่อสวอีก13ท่านที่พยายามพูดโน้มน้าวสวท่านอื่น
อืม
และเวลาที่มันงวดไปเรื่อยๆอำนาจเขาจะสูญสิ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ถูกไหมครับเพราะ11 พฤษภาคม67จุดจบ เขาคือสูญสิ้นอำนาจอยู่แล้วและนี่ไม่ใช่รอ10
อืม
เดือนแล้วนะครับ
9 เดือน
แวบไปแวบมาตอนนี้9 เดือนแล้วนะ
อืม
เห็นหน้ามันเวลามันผ่านไปเร็วมากนะครับผมว่าสุดท้ายมันจะทำให้ทุกคนวางอคติลงและกลับมาพูดคุยกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่ตรงตามเจตจำนงของประชาชนได้ในที่สุด
อืม อืม คุณวิโรจน์คิดยังไงที่
ไม่ถึงปีหน้าหรอกครับ
ตอนที่เขาแถลง 2-3 ครั้งแล้วที่เขาก็พูดว่า พรรคการเมืองอีกขั้วหนึ่งเนี่ยประชาชนก็เลือกเข้ามาเหมือนกันนะ
ก็ผมก็ยอมรับไงครับ
อืม
ผมก็เลยถามไงว่าก็วันนี้เพื่อไทยที่ผมบอกไงว่าเพื่อไทยไม่ต้องมาถามก้าวไกลไม่ต้องมางุบงิบคุยกับก้าวไกลก็ได้ครับ
อืม
คุณโพสต์ถามประชาชนที่เลือกคุณใน Facebook ของคุณก็ได้
อืม อืม
หรือให้ คณะทำงานจังหวัดสาขาของคุณในจังหวัดต่างๆจัดประชุม voter ของเพื่อไทยก็ได้
อืม
แล้วซาวเสียวในเพื่อไทยก็ได้ว่ารวมกับพรรคประชาธิปัตย์ยอมรับได้ไหม
อืม อืม
รวมกับสองลุงยอมรับได้ไหม
อืม
เอาอย่างนี้ก่อน
ครับ
ผมเลยบอกตัดก้าวไกลออกไปก่อนให้เพื่อไทยถาม
อืม
voter ของตัวเองก่อน
อืม
ทาง Facebook ทางโซเชียลก็ดีหรือว่าจะจัดการประชุมก็ได้นะครับเพราะตอนนั้นก็จัดได้เลยครับถูกไหมจัดประชุมมันง่ายอยู่แล้วถูกไหม
อืมอืม
จัดประชุมคนเสื้อแดงก็ได้ชวนพี่ณัฐวุฒิใสยเกื้อมาช่วยจัดก็ได้มาเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการก็ได้
ครับ
ว่ารวมกับประชาธิปัตย์ได้ไหมรวมกับลุงได้ไหม
อืม อืม
ถ้าลุงมาเป็นตอนๆไม่ได้มาเป็นตัวได้ไหมกระเซ็นกระสายมาได้ไหม
อืม นี่ โทษ คุณวิโรจน์ตอนเนี่ยมันตอนกับตัวมันใช้กับพวกปลาร้านะ
อ๋ออย่างนั้นแต่ว่ามาแบบกระเซ็นกระสายกลับมาแบบเป็นทางการเลยรับได้ไหม
เออ มันมาเป็นตอนมันฟังเป็นพวกปลาร้าใช่ไหม
อย่างเนี้ย อ๋อครับครับครับ
เออมาเป็นคน
หรือว่าจะมาทั้งพรรค
เออ
รับได้ไหมแบบไหนรับได้
หรือมาเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคือคุณเคลียร์ใจกับ
เออ
voter คุณก่อนเคลียร์ใจกับสมาชิกพรรคคุณก่อน
อืม
เคลียร์ใจกับคนเสื้อแดงก่อนดีกว่า
อืม
เปิดการอธิบายเป็นการสาธารณะก่อนดีกว่า ผมว่าณวันนี้ผมว่าประชาชนจะด่าด้วยนะถ้าอยู่ดีก้าวไกลไปคุยงุบงิบกับเพื่อไทยแล้วอยู่ดีก้าวไกลออกมาแถลงว่าโหวตให้แล้วผมว่าผมตายเลยอ่ะ
ฟังไปฟังจากอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็เข้าใจ อีกส่วนหนึ่งก็ไม่เข้าใจมันก็มีทั้งสองฝั่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็คือส่วนหนึ่งที่เข้าใจคุณอุ๊งอิ๊งก็ขอบคุณเข้าใจว่าเพื่อไทยคือเลือกเพื่อไทยมาเพื่อให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเขาบอกแบบนี้แต่ว่าส่วนที่ไม่เข้าใจเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งบอกก็เข้าใจคนเหล่านั้นเหมือนกันก็ต้องอธิบายให้เข้าใจ
เขาเลือกเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลคุณวิโรจน์เข้าใจไหม
ค่ะ
เข้าใจ ประชาชนก็เลือกก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลแต่ประชาชนแต่ถามสิครับแต่ผมรู้กว่ามากกว่าคุณอุ๊งอิ๊งตรงที่ว่าประชาชนก็เลือกก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลแต่ประชาชนไม่อนุญาตให้พรรคก้าวไกล กลายเป็นที่สิงสู่ของเผด็จการไม่อนุญาตให้ก้าวไกลไปเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการ เพื่อไทยถามประชาชนต่อสิครับว่า ประชาชนเลือกเพื่อไทยให้มาเป็นรัฐบาลโดยไม่จำกัดวิธีใช่หรือไม่ ต่อให้เพื่อไทยยอมไปเป็นที่สิงสู่ของเผด็จการยอมไปเป็นนั่งร้านให้คนที่ทำรัฐประหารได้สืบทอดอำนาจประชาชนก็ยอมใช่หรือไม่ ถ้าพรรคเพื่อไทยไปรวมกับพรรคประชาธิปัตย์ที่วันนี้ไม่มีแถลงการสำนึกใดๆคนเสื้อแดงยอมใช่หรือไม่ คือผมว่ามันต้องถามให้มันลงรายละเอียดไปมากกว่านี้ คือผมยืนยันว่าประชาชนเลือกเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลอยู่แล้วประชาชนเลือกก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลอยู่แล้วประชาชนเลือกทุกพรรคมาเป็นรัฐบาลอยู่แล้วไม่มีใครว่าเลือกคนนั้นคนนี้มาเป็นฝ่ายค้าน แต่ประชาชน จะมีเงื่อนไขในใจในการเป็นรัฐบาลครับ ไม่ใช่ว่าพอเลือกมาแล้วก้าวไกลจะไปทำอะไรก็ได้ไม่สนใจหลักโกงหลักการอะไรขอให้เป็นรัฐบาลให้ได้พอผมว่ามีประชาชนคนไหนอนุญาตให้ก้าวไกลทำอย่างนั้นและผมก็เชื่อมั่นว่า voter เพื่อไทยด้วยความเคารพ นะเพราะผมก็เคยเป็น voter เพื่อไทยมาผมก็คิดว่าเพื่อ voter เพื่อไทยไม่อนุญาต ให้เพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลโดยไม่จำกัดวิธีแน่นอน
ทำไมคุณวิโรจน์ไม่มองแบบคุณสุทินล่ะ พรรคการเมืองเหล่านั้นที่เขาไม่มีลุงแล้วเนี่ยหรือจะมีแต่ว่าไม่ได้มีบทบาท เขามาเป็นนั่งร้านให้ฝ่ายประชาธิปไตยนะ
อ๋อคุณเอาคนที่ไม่มีอุดมการณ์มาเป็นนั่งร้านเหรอ อ๋อที่ผมบอกไงว่าที่ใครแซวว่า ก้าวไกลมีเพื่อนน้อยผมบอกเราไม่น้อยเรามีเพื่อนอย่างน้อยก็14 ล้านคนแล้วเรารักเพื่อนเราจริงๆด้วยเราไม่เคยหักหลังเพื่อนเราด้วย แล้วผมถามว่าคุณเอาคนที่ไม่มีอุดมการณ์ ย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมา มาร่วมกับคุณ แล้วพรรคเราจะกลายเป็นพรรคอะไรฮะ
เดินหน้าประเทศไง
ครับพอเดินหน้าประเทศก็เลยต้องรวมเอาคนที่ไม่มีอุดมการณ์มาร่วม มาผลักดันประเทศไปข้างหน้า
คือ
คนที่ไร้อุดมการณ์จะผลักประเทศไปข้างหน้าได้ยังไง
ถ้าฟังจากเพื่อไทยเขาก็จะบอกว่ามันมีเหตุที่คนเหล่านี้เห็นความจำเป็นว่าประเทศต้องเดินหน้า
ค่ะ
ต้องรีบแก้ปัญหาประชาชน1 2 3เขาถึงมาสนับสนุน
อ๋อถ้าเกิดอ้างอย่างนี้มาเป็นเหตุนะไอ้คนเหล่านี้นะ สักพักหนึ่งพอมีปัญหามันก็จะอ้างเหตุอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ทิ้งประชาชนได้เหมือนเดิมแล้วก็ไปฝักใฝ่เผด็จการได้เหมือนเดิม
อืมอืมเออ
แล้วเอาคนแบบนี้มาได้ครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้น
เอาอย่างนี้นะผมว่าอันนี้พรรคก้าวไกลก็เคยมีปัญหากับคนแบบนี้แล้วเราเรียนรู้แล้วเราบาดเจ็บพอแล้ว นะครับ
เคยมีปัญหาเมื่อไหร่
อ้าวก็งูเห่าไงฮะ
อ๋องูเห่า
เดี๋ยวผมพูดตรงๆเลย เราเลยยืนยันเลยว่า เราจะไม่คบหาสมาคมคือเราเลือกคบเพื่อนแล้วตอนนี้
โอ้ยครบเลย
จริงไหมเอ้าพี่ยุทธจะมีเพื่อนเยอะๆไปทำไมถ้ามีแต่เพื่อนกิน
อืม อืม อืม
มีแต่เพื่อนที่มันคอยมาเอาผลประโยชน์วันที่พี่ยุทธมีตังค์มันก็มา
อืม
วันที่พี่ยุทธมีอำนาจมันก็มา
อืม
แต่วันที่พี่ยุทธต้องการมันทิ้งพี่อ้างเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อเอาตัวรอด คนแบบนี้มันเรียกว่าเพื่อนเหรอ แล้วพี่จะไปสมาคมกับเขาเหรอ
คือไปมองว่าถ้าจะมาเป็นคนๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะงูเห่าเราไม่เอาวิธีนี้
ผมว่าการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าในทิศทางที่ประชาชนเขามีความหวังอ่ะพี่ยุทธคุณไบรท์
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ผมว่ามันต้อง มีอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะถ้าเกิดแกว่งไปแกว่งมามันไปข้างหน้าไม่ได้
อืมอืม
นะครับ
อ่ะ
ผมว่าคิดอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นยังมีความหวังต่อจะส่
ก็ ด้วยความเคารพพี่สุทินด้วยนะครับ
งเสียงไปถึงพรรคเพื่อไทยอีกสักครั้งหนึ่งเอาแบบ อาจจะส่งเสียงถึงเขาว่ายังไง
มายืนเคียงข้างประชาชนนะครับพี่
อืม
มันหลอกพี่แล้ว
อืม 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 มันหลอกแล้ว
เนี่ยผมพูดจากใจน้องคนหนึ่งแล้วกัน
อืม
จากใจน้องคนหนึ่งก็แล้วกันมันหลอกพี่แล้วพี่อย่าถลำลึกไปมากกว่านี้อย่ายอมให้มันหลอกไปมากกว่านี้เลย
อืม อืม อืม
ผมรักพี่นะผมพูดจริงๆ
เอ๊ะสมมุตินะคุณวิโรจน์นะ เปิดก้าวเกิดเพื่อไทยเขาพลาดพลั้งไปเสนอแล้วเกิดไม่ผ่านขึ้นมาจริงๆนะ หมายถึงเสียงสวยังไงก็ให้ไม่ถึงเนี่ย คือปัจจัยถ้าก้าวไกลไม่ส่งให้เนี่ย มันต้องใช้สวแน่นอนระดับหลักร้อยเนี่ยถูกไหม
ครับ
เออแล้วถ้าเกิดเขาไม่ผ่านแล้วเขากลับมาตอนนั้นทันไหม
คืออย่างนี้ฮะณ เวลานั้นนะผมคิดว่าเอาอย่างนี้ประชาชนก็อยากเห็น การจับมือกันของฝ่ายประชาธิปไตยอยู่แล้ว
อืม
คือณเวลานั้นก็ต้องคุยกันนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าฝ่ายอำนาจเก่าเนี่ยเขาต้องการแบ่งแยกและปกครองอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ผมรู้ฮะพี่ยุทธพี่ยุทธจะถามต่อว่าแล้ววิโรจน์จะไม่รู้สึกอะไรเหรอรู้สึกมันรู้สึก
อืม
แต่บางครั้งมันคือหัวใจมันทำด้วยเนื้อผมพูดเสมอมันไม่ได้ทำด้วยเหล็ก
อืม
ความพอใจไม่พอใจมันต้องมีแต่มันไม่ใช่ปัจเจกนะครับ
อืม อืม
ถ้าปัจเจกก็คือให้กูเจ็บแล้วจำแล้วกูไม่เอาแล้วแต่นี่เราตัดสินใจที่เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งอ่ะ
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วฝ่ายตรงข้ามพยายามที่จะแบ่งแยกและปกครอง
อืม
เราก็ต้อง เขาเรียกนะกลืนความเจ็บปวดเอาวางอคติไว้วางความไม่พึงพอใจไว้ด้านหลังด้านข้าง
อืม อืม
แล้วผมว่าเราก็ต้อง หาทางมาคุยกันเพื่อจะรับมือกับสถานการณ์แล้วก็ต่อสู้กับอำนาจเก่าเหล่านั้นอย่างไรต่อไปดีผมคิดอย่างนี้นะ
ฟังดูวันนี้ก็ยังมีความหวังอยู่นะ
ผมมีความหวังทุกวันครับพี่ยุทธครับ
ค่ะ
มีความหวังต่อเนื่องต่อไปก็แล้วกันจนกว่าจะถึงวันนั้นเดี๋ยวเรารอดู
ครับ ครับผม
นะฮะขอบคุณครับคุณวิโรจน์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวิโรจน์
ครับขอบพระคุณครับคุณไบรท์ครับขอบคุณครับพี่ยุทธครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับก็เห็นทวิตรัวๆเมื่อคืนนี้
ค่ะ
หลังเที่ยงคืนเป็นต้นมาใช่ไหม
ใช่ต่อเนื่องเลย
ก็ถือเป็นคนที่ทวิตล่าสุด
ค่ะ
นี่ยังไม่นับอีกตั้งหลายคนนะเนี่ยของก้าวไกลเขาเนี่ย